กูมาหมุนเฟืองเพื่อขับเคลื่อนฮิปฮอปจะไปให้สุดไม่คิดหยุดคิด stop กูเลือก speak ไม่สนชีวิตจะพลิกล็อก ชีวิตยังเคลื่อนเพื่อเลื่อนเป็น big boss ขอบคุณโลกด้วยที่คอยช่วยอุ้มชู เพราะอยากจะเกิดกูเลยเลิกอยู่ในรู จะนำความสำเร็จกลับมาให้ได้ดู คนที่ล้มและไม่ลุกมันต้องไม่ใช่กู ปัญหาที่เข้ามาถ้าแก้ได้ก็ยิ่งดี ไม่คิดจะหนีพยักเพื่อไปปะกับกุมพี ฝึกความช่ำชองไม่รอพรจากนาที เพราะความพยายามคือสิ่งเดียวที่กูมี เสียงจากเด็กดอยเอารามมาวิ่งชน ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเจียรวนนท์ขับเคลื่อนฮิปฮอปให้มันมีอิทธิพล เชิญเป็นบันไดจะเหยียบขึ้นไปข้างบน เพราะรักฮิปฮอปเลยไม่ stop เป็นแรปเปอร์ rhyme กูไม่กระตุกดุดัน Punisher ประกายเหมือนเพชรแบบว่า headliner สุดท้ายต้อง flow klo motherfucker